<Yes. S 2> ตรวจหวยหวยหาหน่อยประจำเวดวันที่18สิงหาคม2564ขอให้ทุกท่านโชคดีมีชัยกับหวยวันนี้ครับกราบสวัสดีครับสวัสดีแฟนคลับ FC เก่าและ FC ใหม่ที่เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารให,ใหม่จากผมบ๊อบบี้สารดีนะครับ